ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับแอดแบงค์อีกเช่นเคยนะครับ สวัสดียามเช้าเกี่ยวกับบอนสีสวยๆนะครับ นี่ครับ ลูกไม้สวยๆนะครับ เป็นลูกไม้นะครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปชมสวนซะหน่อยนะครับ นี่ครับ เป็นลูกไม้ยามเช้านะครับท่านผู้ชม นี่ครับ เดี๋ยวจะแพนกล้องช้าๆนะครับ นี่นะครับ เป็นลูกไม้นะครับต้นนี้สวยสะดุดตานะครับ เป็นลูกไม้อาจารย์ปอนะครับ นี่ครับลูกต้นนู้นนะครับ สวยมากนะครับ นี่จะแพนกล้องช้าๆนะครับ นี่เป็นลูกไม้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่สวยมากใช่ไหมครับท่านผู้ชมนะครับ <laughs> ต้นนี้น้องทำหัวขาดนะครับ ชื่อว่าชัยชนเนาะ นี่ก็เลยมาเก็บฝากน้องไว้ที่นี่นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ วันนี้แบงค์จะพาชมสวนนะครับ สวัสดียามเช้า สวัสดีวันศุกร์ด้วยนะครับ นี่ครับ ต้นนี้สีแดงๆแบบนี้นะครับ สีเบญจรงค์ไทยนะครับท่านผู้ชม อันนี้กุมภกันนะครับ นี่ ต้นนี้นะครับ เป็นไม้ชื่อว่าพระอิศวรปราบไตรจักรนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่นางเสือดาวนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ที่เข้ามาชมด้วยนะครับ นี่ วันนี้มาแบ่งปันความสวยนะครับของน้องๆนะครับ นี่ครับ อันนี้นางกิรินีนะครับ นี่ อันนี้ยอดมงกุฎนะครับ นี่ อันนี้ไก่นะครับ นี่ครับ อันนี้เพชรพันล้านนะครับ อันนี้รุ่งทวีนะครับ เป็นบอนกราบเก่านะครับ นี่เหตุผลที่แบงค์ตื่นแอดแบงค์เนี่ยตื่นมาแต่เช้านะครับ เพื่อว่าจะมาเปิดตู้นะครับ นี่จะมาเปิดตู้นะครับ เพื่อว่าน้องจะได้แข็งแรงนะครับ นี่น้องจะได้แข็งแรงนะ เปิดทุกตู้เลยนะครับ แต่ถ้ามีแดดแรงๆนะครับ เดี๋ยวแบงค์ก็จะปิดตู้นะครับ เดี๋ยวน้องแบบใบจะไหม้ได้นะครับ อันนี้เป็น นี่เดี๋ยวให้ดูนะครับต้นนี้คือนายทองเหม็นนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่นายทองเหม็น อันนี้คือต้นแม่นะแบงค์ตั้งแม่นะครับ แล้วก็แบงค์ก็จะมีลูกแบ่งปันนะครับ อยู่ที่350 บาทเนาะ อันนี้เป็นนายทองเหม็นนะ เป็นไม้แยกหน่อนะครับท่านผู้ชม แต่ถ้าต้นเล็กลงมาหน่อยเงี้ย อันนี้อาจจะ250นะครับ อันนี้ต้นนี้200 บาทนะครับ เนี่ยก็จะมีแบ่งปัน แล้วก็สีบุรีรัมย์นะครับ ก็อยู่ที่350 บาทนะครับ เป็นไม้แยกหน่อนะครับ อันนี้อยู่ที่100 บาทนะครับหนุมานน้องพระพานะครับ แล้วก็อันนี้เป็นนารีบุรพาครับ อยู่ที่300 บาทครับ ทศกัณฐ์ก็300 บาทนะครับ ทศกัณฐ์แน่นอนเดี๋ยวจะให้ดูทศกัณฐ์นะครับ ต้นแม่นะครับ ท่านผู้ชมเห็นแล้วจะแบบสวยมากนะครับ ทศกัณฐ์นะครับ นี่ครับ ต้นแม่ของน้องนะครับ นี่ครับ กระดูกสีเขียวแบบนี้นะครับ สวยมากนะครับดูครับ โอ้โหอันนี้เป็นไม้นอกตู้นะครับ ไม้นอกตู้นะครับ ข้างๆกันผีเสื้อสมุทรนะครับ แบ่งแอดเอามาตั้งโชว์นะครับ สวยมากนะครับ เนี่ยรอผ่าหัวนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มีนางกิรินีนะครับ พิเศษนะครับ นางกิรินีมี3ใบแล้วนะครับต้นนี้อยู่ที่250 บาทนะครับ วันนี้เลยนะครับ นี่แล้วก็ ต้นนี้นะครับพระพันวษาอยู่ที่150 บาทนะครับ นี่ครับ ใครชอบสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 0634366825 นะครับเดี๋ยวแบงค์จะพาชมสวนต่อนะครับ นี่นะครับต้นนี้ ส่วนมากในตู้นะครับ ในตู้นี้ก็จะแบ่งไปทำตั้งแม่หมดแล้วเนาะอันนี้ปรมัตนะครับ ใบขาวนะครับ ให้ผู้ชมดูนะครับ สวยมากนะครับ อันนี้ก็ตั้งแม่นะครับปรมัตนะครับ นี่เก็บตั้งแม่นะ นี่ครับ นี่ส่วนมากแบงก์ก็ไม่ค่อยได้ขายเยอะนะครับ เพราะว่าก็จะแบ่งคัดบอนที่สวยๆนะครับ มาแบ่งปันนะครับ ลูกเพจนะครับ นี่ อันนี้เป็นนางวาลีต้นแม่ที่ท่านผู้ชมได้ไปนะครับ เนี่ย นางวาลีนะครับ นี่ตัวนี้นะครับต้นแม่ จะกัดชมพูแบบนี้นะครับ ใบเปิดๆนะครับ สวยมากนะครับอยากจะพาไปดูนะครับ นี่ ต้นนี้ท้าวหิรัญพนาศูนย์นะครับ ทางเพจก็มีแบ่งปันอยู่ที่ ต้นใหญ่ ไม่ใหญ่เท่านี้นะครับ ก็ ลูกค้าเลี้ยงรอดก็มีประมาณอยู่ที่500 บาทนะครับ สวยมากนะครับโตมาก็จะไปป้ายแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่สวยมากนะครับ ต้นนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นบอนกราบเก่านะครับ สวยมากนะครับ ชื่อว่าเทพพิทักษ์นะครับ ต่อมาก็จะมีแบ่งในเพจนะครับ นี่เทพพิทักษ์นะครับ อันนี้เมืองใหม่นะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่อันนี้พรณพันธ์นะครับ เป็นบอนเก่านะครับ ส่วนมากแบงค์เนี่ยจะชอบเก็บบอนเก่าๆนะครับ นี่นะครับ ชายชนนะครับ อันนี้เป็นบอนสายดาร์กนะครับต้นนี้ชื่อว่า ตะวันชิงภพนะครับ นี่ครับต้นแม่สีบุรีรัมย์นะครับท่านผู้ชมนะครับ สวยมากนะครับ เป็นบอนเก่านะครับ สีบุรีรัมย์นะครับ บอนเก่าเนาะเป็นชื่อน่าจะเป็นชื่อจังหวัดนะครับ นี่ อันนี้เป็นพิเภกนะครับ อ๋อมาแบ่งปันความสวยครับสวยมากใช่ไหมครับท่านผู้ชมนะครับ อันนี้นี่คุ้มทรัพย์ทวีคูณครับ ชื่อมงคลมากนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะ พามาชมฝั่งนี้บ้างนะครับ ฝั่งนี้ก็ เป็นตู้ที่แบงค์ชอบอีกตู้หนึ่งนะครับ ต้นนี้นะครับ นางรากสดนะครับ กำลังทำจำนวนอยู่นะครับ นี่แล้วก็อันนี้เป็นชินบัญชรนะครับ นี่ครับ สุขีพจัดทัพครับผม นี่ครับ เดี๋ยวจะแพนให้ดูช้าๆนะครับ อันนี้นางวิชุดานะครับ นี่ครับ อันนี้สีมหาโพธิ์นะครับ สีมหาโพธิ์นะครับ นี่ครับ อันนี้เก็บตั้งแม่นะครับท่านผู้ชมสวยมากนะครับ โอ้แบงค์ชอบมากนะครับ สีมหาโพธิ์นะครับ ต้นนี้นะครับ เจ้าจักรพรรดินะครับ อันนี้นพเก้านะครับ น้องเอ็นหาแสงนะครับ อันนี้แบงค์ก็ชอบเหมือนกันนะครับ นี่ครับ อาจารย์คงนะครับ นี่ครับ อาจารย์คงนะครับ อันนี้น่าจะเจ้าหญิงนะครับนี่นางฟ้าจำแรงครับผม นางฟ้าจำแรงนะครับ อันนี้เจ้าพญานาหมื่นนะครับ ถ้าป้ายจะเป็นอสงไขยแบบนี้นะครับ นี่ถ้าป้ายจะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนนี่เพชรจอมทองนะครับท่านผู้ชม นี่ อันนี้เก็บตั้งแม่นะครับ นี่ วันนี้มาแบ่งปันความสวยนะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝาก กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับกับภาพสวยๆนะครับ สีมหาโพธิ์นะครับ สวัสดีครับ